เมื่อผมอยู่ในครรภ์ของแม่ ผมต้องการให้แม่ได้รับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ และได้รับความเอาใจใส่และบริการอันดีในเรื่องสวัสดิภาพของแม่และเด็ก ผมไม่ต้องการมีพี่น้องมากอย่างที่พ่อแม่ผมมีอยู่ และแม่ จะต้องไม่มีลูกกระชั้นชิดกันเกินไป พ่อกับแม่ผมจะแต่งงานกันตามประเพณีหรือไม่ไม่สำคัญ ที่สำคัญคือพ่อกับแม่ ต้องอยู่ด้วยกันและไม่ทะเลาะกันบ่อยๆ ในระหว่างสองสามขวบแรกของผม ซึ่งร่างกายและสมองของผมกำลังเติบโต ในระยะที่สำคัญ ผมต้องการให้แม่ผมและตัวผมได้รับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ ผมต้องการไปโรงเรียน พี่สาวผมหรือน้องสาวผมก็ต้องการไปโรงเรียน จะได้มีความรู้หากินได้ และจะได้รู้คุณธรรมแห่งชีวิต ถ้าผมมีสติปัญญาเรียนชั้นสูงๆขึ้นไป ก็ให้มีโอกาสเรียนได้ ไม่ว่าพ่อแม่ผมจะรวยหรือจะจน จะอยู่ในเมืองหรือชนบทแร้นแค้น เมื่อออกจากโรงเรียนแล้ว ผมต้องการงานอาชีพที่มีความหมาย ทำให้ได้รับความพอใจว่า ตนได้ทำงานเป็นประโยชน์แก่สังคม บ้านเมืองที่ผมอาศัยอยู่ ควรจะมีขื่อมีแป มีความสงบเรียบร้อย ปลอดภัย และพวกเราไม่ถูกกดขี่ข่มเหงประทุษร้าย ประเทศของผม ควรจะมีความสัมพันธ์อันชอบธรรมและเป็นประโยชน์กับโลกภายนอก ผมจะได้มีโอกาสเรียนรู้ถึงความคิดและวิชาของมนุษย์ทั่วโลก และประเทศของผมจะได้มีโอกาสรับทุนจากต่างประเทศมาใช้ประโยชน์แก่ส่วนรวม ต้องการให้ชาติของผม ได้ขายผลิตผลแก่ต่างประเทศด้วยราคาอันเป็นธรรม ในฐานะที่ผมเป็นชาวนาชาวไร่ ผมก็อยากมีที่ดินของผมพอสมควรสำหรับทำมาหากิน ทางได้กู้ยืมเงินมาขยายงานมีโอกาสรู้วิธีทำกินแบบใหม่ๆมีตลาดดีและขายสินค้าได้ ถ้าผมเป็นชาวเมืองทำงานรับจ้างเขา ผมก็อยากมีหุ้นส่วนในงานที่ผมทำและมีส่วนในการดำเนินงานโรงงานหรือห้างที่ผมทำอยู่ ในฐานะที่ผมเป็นมนุษย์ ผมก็ต้องการอ่านหนังสือพิมพ์และหนังสืออื่นๆที่ไม่แพงนัก จะฟังวิทยุดูโทรทัศน์ก็ได้ โดยไม่ต้องทนรบกวนจากการโฆษณามากนัก
กิฟสันนะครับยิงแล้วก็ลูกนี้เอาเข้าไปแล้วครับกิฟสันยิงรู้สึกจะทะลุกำแพง ลูกฉลับนิดนึงแล้วก็ เข้าไปทางมือด้านมือขวาของแมคคาลิสเตอร์ นี่นะครับโคลินกิฟสัน
พอกันทีกับของใหม่ กระทิงแดงแน่นอนกว่า กระทิงแดงไม่เคยลดคุณค่าใครๆก็รู้
ผมต้องการสุขภาพอนามัยดี และรัฐบาลจะต้องให้บริการป้องกันโรคแก่ผมอย่างฟรี กับบริการการแพทย์ รักษาพยาบาลอย่างถูกอย่างดี เจ็บป่วยเมื่อใดหาหมอหาพยาบาลได้สะดวก ผมจำต้องมีเวลาว่างสำหรับเพลิดเพลินกับครอบครัว มีสวนสาธารณะที่เขียวชอุ่ม สามารถมีบทบาทและชมศิลปะวรรณคดีนาฏศิลป์ดนตรีวัฒนธรรมต่างๆเที่ยวงานวัด งานลอยกระทง งานนักขัตฤกษ์งานกุศลอะไรก็ได้พอสมควร ผมต้องการอากาศบริสุทธิ์สำหรับหายใจ น้ำสะอาดสำหรับดื่ม เรื่องอะไรที่ผมทำเองไม่ได้หรือได้ แต่ไม่ดี ผมก็จะร่วมมือกับเพื่อนฝูงในรูปสหกรณ์หรือสโมสรหรือสหภาพจะได้ช่วยซึ่งกันและกัน ผมต้องการโอกาสที่มีส่วนในสังคมรอบตัว ผมต้องการมีส่วนในการวินิจฉัยโชคชะตาทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคมของชาติ
พระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับกับผมพยายามจะนำเข้าที่ประชุมสภาให้ได้
เมียผม ก็ต้องการโอกาสต่างๆเช่นเดียวกับผม และเราสองคน ควรจะได้รับความรู้และวิธีการวางแผนครอบครัว เมื่อแก่ ผมและเมีย ก็ควรจะได้รับประโยชน์ตอบแทนจากการประกันสังคม ซึ่งผมได้จ่ายบำรุงตลอดมา เรื่องที่ผมเรียกร้องข้างต้นนี้ ผมไม่เรียกร้องเปล่า ผมยินดีเสียภาษีอากรให้ส่วนรวมตามอัตภาพ เมื่อจะตาย ก็ขออย่าให้ตายอย่างโง่ๆอย่างบ้าๆคือตายในสงครามที่คนอื่นก่อให้เกิดขึ้น ตายในสงครามกลางเมือง ตายเพราะอุบัติเหตุ ตายเพราะน้ำหรืออากาศเป็นพิษ หรือตายเพราะการเมืองเป็นพิษ ตายแล้ว เผาผมเถิด อย่าฝัง คนอื่นจะได้มีที่ดินอาศัยทำกิน และอย่าทำพิธีรีตองในงานศพให้วุ่นวายไป เมื่อตายแล้ว ยังมีทรัพย์สมบัติเหลืออยู่ เก็บไว้ให้เมียผมพอใช้ในชีวิตของเธอ ถ้าลูกยังเล็กอยู่ ก็เก็บไว้เลี้ยงให้โต แต่ลูกที่โตแล้ว ไม่ให้ นอกนั้นรัฐบาลควรเก็บไปหมด จะได้ใช้ประโยชน์ในการบำรุงชีวิตของคนอื่นๆบ้าง
นี่แหละคือ ความหมายอันแท้จริงแห่งชีวิต นี่แหละคือ การพัฒนาเพื่อประโยชน์ของทุกคน นี่แหละคือ แนวความคิดของ ป่วยอึ้งภากร ผู้ยึดถือความซื่อสัตย์มาตลอดชีวิต อดีตนักเศรษฐศาสตร์ผู้มีชื่อเสียง ข้าราชการกระทรวงการคลัง ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย คณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ และ อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คุณภาพแห่งชีวิต ปฏิทินแห่งความหวังจากครรภ์ถึงเชิงตะกอน เป็นแนวความคิด ที่สร้างสมจากประสบการณ์นับสิบปี ถอดออกมาเป็นอุดมการณ์ ด้วยความจริงใจ ควรที่ชนรุ่นหลังจะได้นำมาพิจารณา ช่วยกันคิด ช่วยกันทำ เพื่อพัฒนาสังคมต่อ